ตั้งแต่เกิดน้ำท่วมใหญ่ที่จังหวัดเชียงรายก็มีคนนี้อีกคนค่ะที่ดูจะยังไม่ได้หยุดลงพื้นที่เลยนะคะพี่บุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีประธานมูลนิธิองค์กรทำดีค่ะก็ไปเห็นความเดือดร้อนของชาวเชียงรายถึงที่เห็นมากับตาก็เลยเป็นสะพานบุญให้อีกหลายคนที่อยากร่วมด้วยบริจาคเงินสิ่งของจำเป็นเพื่อให้พี่บุ๋มเนี่ยกระจายความช่วยเหลือต่อนะคะ คือถ้าได้ลงพื้นที่จริงนะคะทำให้พี่บุ๋มเนี่ยพบว่าโรงเรียนหลายแห่งในจังหวัดเชียงรายยังเสียหายค่ะเกิดแนวคิดจัดคอนเสิร์ตไลฟ์การกุศลดีกว่าชวนศิลปินที่รู้จักตอบรับเพียบเลยค่ะพี่ฝนธนสุนทรพี่ดาวมายุรีคุณหญิงทิติการออฟสุพนัทและอีกหลายคนนะคะมากันด้วยใจทั้งนั้นมาช่วยด้วยมาช่วยร้องเพลงจัดในไลฟ์สดนะคะแฟนคลับก็มาร่วมทำบุญกันสมทบทุนเพื่อการฟื้นฟูโรงเรียนที่ถูกน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายโดยตอนนี้มีโรงเรียนที่ได้รับความเสียหาย 50 แห่งต้องการความช่วยเหลือค่ะ แต่ละโรงเรียนเนี่ยมีความเสียหายต่างกันแต่พี่บุ๋มประมาณการไว้แล้วนะคะว่างบเนี่ยโรงเรียนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทอันเนี้ย 100,000 ยังไม่รวมชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนของเด็กๆที่หายไปกับสายน้ำด้วยพี่บุ๋มก็บอกว่าจากภาพที่เห็นช่วงน้ำท่วมที่ว่าหนักๆภาพหลังน้ำลดเนี่ยเดี๋ยวมันจะหนักกว่านี้อีกละค่ะ
มันคือสิ่งที่เราต้องสู้กันต่อค่ะ เพราะว่าหลังน้ำท่วมอ่ะตอนน้ำท่วมว่าหนักแล้วนะ แต่พอไปดูสภาพหลังน้ำท่วมแล้วหนักยิ่งกว่าค่ะ เพราะน้ำท่วมคราวนี้มันมาพร้อมโคลนค่ะ มันมาพร้อมโคลน มันมาพร้อมเลน มันมาพร้อมกับความเสียหายที่เรียกว่า อย่าเรียกว่าถึง เริ่มต้นใหม่เลย เรียกว่าติดลบดีกว่า
การลงพื้นที่น้ำท่วมตั้งแต่เชียงรายนะคะตลอดจนล่าสุดที่พะเยารวมถึงหนองคายบึงกาฬด้วยพี่บุ๋มบอกว่าจะไปทุกที่เลยค่ะองค์กรทำดีจึงกลายเป็นศูนย์กลางที่เซเลบหลายคนเลือกที่จะโอนเงินร่วมบริจาคนะคะ โดยเซเลบหลายคนแจ้งแล้วบอกว่าพี่บุ๋มพี่บุ๋มไม่ต้องออกชื่อนะแต่พี่บุ๋มก็บอกว่าอยากจะโพสต์ชี้แจงค่ะเป็นยอดเงินคนบันเทิงที่ร่วมด้วยนะคะด้อมเจ้าความรักค่ะแฟนคลับคู่ยูริหลิงหลิงออมก็มานะคะโอนเงินมา2รอบรวมเกือบ 900,000 บาทยังมีนักแสดงหนุ่มแจมรัชตะเนี่ยยาย่าด้วยนะคะแล้วก็2ตัวแม่อ้ำพัชราภาแล้วก็ชมพู่อารยาด้วยโดยเจตนาที่พี่บุ๋มต้องโพสต์เนี่ยเพราะว่าต้องการขอบคุณทุกคนที่มีส่วนในการขับเคลื่อนทำความดีค่ะและที่สำคัญการชี้แจงยอดบริจาคแบบเรียลไทม์นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับพี่บุ๋มค่ะ ซึ่งการลงไปถึงพื้นที่ผู้ประสบภัยจริงๆก็ทำให้มีหลายเสียงเนี่ยค่อนข้างเป็นห่วงนะคะโดยเฉพาะคุณชมพู่บอกเลยว่าแม่อย่าลงไปลุยน้ำนะขอเถอะนะคะเพราะพี่บุ๋มตอนนี้ตั้งครรภ์5 เดือนค่ะแต่พี่บุ๋มก็บอกว่า คนท้องไม่ใช่คนป่วยนะคะลุยน้ำได้แล้วก็อยากไปหาชาวบ้านและพี่บุ๋มก็ปลอดภัยใส่รองเท้าบูทแน่นอนค่ะ
โอ้แต่คืนแรกที่ลงพื้นที่แม่สายคืนนั้นยอมรับว่าไม่ได้นอนค่ะแล้วก็กลับมามีเรื่องกำเดาไหล เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ดื่มน้ำเพราะว่าเราลงพื้นที่อ่ะบนห้องน้ำไม่มีแต่เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นก็กลับมาดูแลตัวเองแล้วนะคะยังไงดิฉันก็ต้องรักลูกดิฉันมากที่สุดคุณไม่ต้องห่วง
มีคนบอก มีคนบอกแม่ไม่ยอมไปหาหมอด้วย
หาหมอหาค่ะ
แม่ไปหาใช่ไหมหมอจริงๆหมอนัด
หาอยู่ หมอสูนัดสิ้นเดือนค่ะคุณไม่ต้องห่วงค่ะแหวนลูกแหวนใส่ใจดิฉันแม่ยันวันหมอสูเลยนะคุณ หาอยู่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผัวเดี๋ยวผัวดุค่ะไม่ได้ค่ะ
อีกคนค่ะแม่ทัพจากมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราพี่เก๋ชลดาเมฆลาตรีแหมมาเป็นพิธีกรให้ด้วยนะคะก็นี่เป็นคอนเสิร์ตการกุศลค่ะที่ทุกคนเนี่ยอยากมาช่วยกันพี่เก๋บอกว่าตัวเองก็ควักเงินจ้างช่างแต่งหน้ากว่า 20 คนเพื่อมาแต่งหน้าให้กับนักร้องที่ขึ้นเวทีด้วยแต่พี่ๆช่างแต่งหน้าหลายคนก็มาด้วยการกุศลด้วยนะคะซึ่งพี่เก๋ก็มองว่านักร้องทุกคนเนี่ยมาฟรีแล้วก็อยากจะอำนวยความสวยหล่อให้แหละซึ่งพี่เก๋ยังได้อัปเดตแผนหลังน้ำลดของมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราด้วยว่าจากที่เป็นข่าวหมาแมวในพื้นที่น้ำท่วมนะคะก็เป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันก็ทุกคนต้องการความช่วยเหลือค่ะทั้งคนและสัตว์นะคะซึ่งในฐานะประธานมูลนิธิที่วันนี้มาลงแรงช่วยหาเงินเพื่อซ่อมแซมโรงเรียนแล้วหลังจากนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามข่าวสารกันให้ดีจากเพจมูลนิธิ The Voice เสียงจากเรานะคะเพราะว่าจะมีกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือน้องๆสี่ขาที่พลัดพรากจากเจ้าของหลังจากน้ำลดด้วยคุณผู้ชม
สำหรับมูลนิธิเดอะไวท์เสียงจากเราของเก๋นะคะก็ตั้งใจเลยว่าเราจะไปบูรณาการนะคะคือเก๋เชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องออกมาซ่อมแซมบ้านเรือนนะคะรักษาทรัพย์สมบัติที่เขามีอยู่เนี่ยให้มันได้กลับมาใช้ได้ใหม่ พวกเราก็ตั้งใจเป็นขันอาสาจะขึ้นไปทำหมันทำวัคซีนอย่างน้อยก็ลดทอนรายจ่ายให้ทุกคนที่ต้องมาดูแลสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราก็อาสาจะไปทำหมันทำวัคซีนให้ฟรีนะที่พื้นที่เชียงรายก่อนเป็นที่แรกยังไงรอติดตามข่าวสารทางเพจของ Facebook ของมูลนิธิเดอะไวท์เสียงจากเรานะคะเพราะว่า
คือยังมีแผนฟื้นฟูอีกต่อเนื่อง
ใช่เราตั้งใจจะขึ้นไปช่วยเลยนะคะไม่ว่าแต่เบื้องต้นอย่างวันนี้เองเราก็ระดมทุนในเรื่องยารักษาโรคเบื้องต้นคือสัตว์ทุกตัวนี่เป็นโรคผิวหนังกันหมดหลายคนบอกเอ้โรคผิวหนังมันฟังดูไม่ร้ายแรงอยากจะบอกโรคผิวหนังสำหรับสัตว์เนี่ยมันร้ายแรงมากบางตัวเนี่ยมันกัดกินเข้าไปในอวัยวะเพศก็มีเพราะฉะนั้นเราต้องการเรียกว่ายากำจัดเห็บหมัดยารักษาโรคผิวหนังเกี่ยวกับสัตว์เนี่ยอย่างเร่งด่วนมากๆ
ยังเปิดรับความช่วยเหลือต่อไปดูเพิ่มเติมได้ที่เพจดร.ปนัดดาวงศ์ผู้ดีหรือเพจมูลนิธิองค์กรทำดีนะคะในส่วนของโรงเรียนไหนที่ต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมทักไปหาพี่บุ๋มได้เลยค่ะเพราะพี่บุ๋มเชื่อว่าต้องมีมากกว่า 50 โรงเรียนที่ได้รับความเสียหายอย่างแน่นอนส่วนใครที่อยากโอนเงินช่วยเหลือทางมูลนิธินะคะองค์